ครับวันนี้อยู่เกม Roblox นะวันนี้เราจะมาเล่น map กันนะครับ ไม่ได้ลงมานานเลยใช่ไหมครับ ก็จริงอะ่ะ วันนี้นะครับผมจะไปลงคลิปเล่น map อันนี้กันนะครับ ดูก่อนนะครับ map ไหนดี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  เอา map อืม map แป๊บนึงครับหาก่อนนะครับ map ไหนก่อนนะครับ หาบอเจอ โอ้โห map อย่างเยอะ อันผมเขียน map ไปเลยนะครับ M A P O B B Y น่าจะเป็น map Poppy ครับ นั้นเราเล่นเราเล่น map จักรยานสุนรกมาครับ อันนั้นแหละ ทำซ้ำนะครับมันเราจะทำคลิปซ้ำๆก่อนนะครับ โอเคนะครับ ผมได้ map แล้วเราจะไปหากันนะครับ เล่นปลูกสวนดีกว่าไหมเนี่ย อ่ะทุกคนคลิปนี้นะครับ ผมจะมาเล่นปลูกสวนก็ได้นะครับ เล่นปลูกสวนกันนะครับ โทรศัพท์พังแล้วมั้งทุกคนบอก ไม่พังครับมันไม่พังครับ ผมเอาผมใส่เคสครับ โอเคนะครับ เรามาอยู่ในปลูกสวนเรียบร้อยนะครับ ปลูกสวน โอ้ยใครมันเอาอะไรมาเนี่ย มันครอบไอ้นี่ไปผมไปหมดเลยอะ่ะ มันครอบมันไปผมน่าขโมยดีนะเนี่ย ไหนผลอันเนี้ยเนี่ยน่าขโมยดีนะ ถ้ามันไม่เอาออกไปผมขโมยเลยอะ พี่น่าขโมยจริงๆมันไส้อะ ทุกคนครับ ผมว่ามันบังสวนผมแล้วเดี๋ยวออกเกมเข้าใหม่ก่อนนะโหมันบังสวนผมไปหมดเลย สภาพเนาะสวน สวนยังใหญ่แต่ของนี่เคลียร์ออกกันไหมเอามาให้ผมก็ได้นะ เคลียร์แล้วเอามาให้ผมก็ได้นะผมอยากได้ ก็ได้ ผมอยากได้มากเลยพี่เอามาให้ผมหน่อย อยากได้มากเลยอะ ถ้าได้นะผมผมจะขโมถ้าผมมี Robux นะผมขโมยเลยอะ ผมขโมยหมดสวนเลยอะ ผมอยากได้ Robux มากเลยตอนเนี้ยผมกำลังหาวิธีได้ Robux อยู่เนี่ยไม่รู้จะได้ตอนไหน เกมไม่ bug นะ โอเค เสียเวลามากเลยตอนที่เล่นเนี่ย เราไปดูอะไรปลูกก่อนไหม โอ้ยแหลกแหลกแหลก มีไม้ไผ่ขายนะครับ ซื้อไม้ไผ่สองต้นเลย ซื้ออันนี้มาปลูกตรงนี้นะไม้ไผ่ปลูกตรงนี้สองต้น โอ้โหสวนนู้นนี่ต้นมะพร้าวใหญ่เลย อยากเป็นชีวิตมากเลยเนี่ยโอ้โหชีวิตเราก็สวนกากมากเลยครับ ขายไปเลย น้อยก็ไม่เป็นไร อยากได้เงิน เงินที่ผมจะได้นะครับเป็น อี พี อี พี ไปจากการขายของในที่ผมมีอยู่เนี่ย ทุกคนรู้ไหมครับว่าผมจะขายนะครับ ผมไม่ได้ขายที่แบบว่าไปยกอะไรหมดออกมาเลยนะครับ หมายถึงว่าไปไอเนี่ย ไปเอาของแบบว่า เราจะขายของที่มีอยู่ในสวนเรานะครับให้หมดเลย ไม่ใช่ดิ เงินที่จะได้มาจากมีเพิ่มอีกสามหลัก มีอีกหนึ่งหลักนะครับผมจะจาก กันเราจะมาจากการขายของในสวนเรานะครับถ้ามีถ้าผู้เล่นให้เราก็เอามาขายนะครับ โอเคนะครับกดเกมผมก็ประมาณนี้ ขั้นตอนแรกผม เริ่มต้นผมก็เริ่มเอาองุ่นมาขายแล้วนะครับ โอ้โหเงินแค่แสนหนึ่ง มันไม่พอสำหรับผมอะ สำหรับผมน้อยมากแต่ไอ้ผลเนี่ยผลใหม่เนี่ย เพิ่งออกมาเมื่อวานเลย สิ่งที่อยากได้คือผมอยากได้ Candy Blossom อยากได้ Candy Blossom ผู้สร้างเกมเอา Candy Blossom กลับมาได้ไหมอยากได้ Candy Blossom แต่ก่อนอื่นนะครับ ใครอยากได้อะไรในสวนผมนะครับคอมเมนต์มา เดี๋ยวแจกนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่น พิมพ์ชื่อ Roblox มาก่อนนะครับ ถ้าไม่พิมพ์ไม่รู้ครับ ไม่รู้เช่นกันนะครับว่าชื่ออะไรนะครับใน Roblox ต้องพิมพ์มาด้วยนะครับ ผมให้เลือกตามใจเลยนะจะเอาอะไรอ่ะ เอ้ยสถานะฟ้าผ่านี่แหละสถานะสถานะช็อก คือไม่ได้ช็อกเราช็อกนะหมายถึงสัตว์เอ้ยไม่ใช่ หมายถึงไงเนี่ยฟ้าผ่า เออนั่นแหละ เราไปดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไง อุ้ย ใจหมด ถ้ามีของดีนะผมบอกเลย ผมซื้อแน่นอน ไปดูดิร้านค้ามีอะไรขายบ้างมีแต่ของอะไรอ่ะ มันมีแต่ของได้หมดเลยอ่ะอันนี้ก็ได้แล้วนี่ก็ได้แล้วชูก้าแล้วก็อันนี้ นี่ก็ต้นต้นถั่วก็ได้แล้วต้นโกโก้ก็ได้แล้วพริกก็ได้แล้วอันนี้ก็ได้แล้ว องุ่นก็ได้แล้ว มะม่วงก็ได้แล้ว นี่ก็ได้แล้ว กระบองเพชรก็ได้แล้ว มะพร้าวก็ได้แล้วไม้ไผ่ก็ได้แล้วแอปเปิลแดงก็ได้แล้ว อันนี้ก็ได้แล้ว อันนี้ก็เคยได้แล้วอันนี้ก็ได้แล้ว อันนี้ก็ได้แล้วเอ้ย คืออะไรอ่ะ ยังไม่เคยได้อันนี้เลย อันนี้ก็เคยได้แล้วอันนี้ก็เคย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 เคยเคยหมดอ่ะ มันได้หมดเลยนะ เนี่ย เห็นทุกคนเนี่ย เนี่ยต้นถั่วก็ได้มาแล้ว สวนใคร นี่มันสวนผม สถานะต้องมี ต้องไป ซื้อสายล่อฟ้ามาแล้ว ไม่นั้นไม่ผ่ามาโดนสวนแล้วแน่นอน แต่สิ่งที่อยากให้มันผ่าลงมาใส่สวนผมก็คือ อันนี้เลยครับต้นถั่ว ผมอยากได้ต้นถั่วมาก ไม่ทราบว่าผมกว่าจะได้ต้นถั่วมานะครับมันยากครับเงินนี่ก็สี่ล้าน แพงนะไม่ใช่ถูกถูกนะเนี่ย สถานะอันนี้ด้วย ไม่รู้ส่วนใครแต่เราต้อง ได้รางเงินเท่าไหร่แน่นอนก็ไม่เป็นไร เวลาขายบ้านตอนนี้ ไม่มีเลยอ่ะ ส่วนใคร ส่วนใครเนี่ย เรายังไม่เคยได้เลย ต้องมีดิ ต้องมีส่วนผมอะ แลนโบทุกคนรู้ไหมทุกคนต้องได้ ผมต้องได้แลนโบ ผมต้องได้แลนโบ เก็บมาให้หมดสวน เดี๋ยวมันงอกมาใหม่ ถ้าไม่งอกมาเป็นแลนโบนะผมไม่เป็นไรอะ ทำไมได้ เคยได้ของเรนโบว์อยู่ ต้นถั่วเรนโบว์ก็อยากได้มากเลยเนี่ย ผมก็อยากได้ต้นถั่วเรนโบว์อ่ะ โอเคครับ เราเก็บนะครับ เราเก็บมาแล้วนะครับ เมื่อกี้เงียบไปก็ใช้เวลาเก็บนะครับ อืม ได้เพิ่มมาหนึ่งหลักแล้ว เย่ได้เพิ่มมาหนึ่งหลักนะครับ มาของเพิ่มดีกว่า เราต้องได้แลนโบนะครับ ต้นถั่วต้องแลนโบแน่นอน ต้นถั่วต้องแลนโบให้ได้ โอเคนะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย